ห้องครัวต่อเลย
เข้าห้องครัวหิวข้าวเข้าห้องน้ำเสร็จหิวข้าวเลย
บ้านไหนไม่มีครัวบ้างไหมครับ สมมุติมันเพิ่งถ่ายไปไงนะ
อ่ะเข้าห้องครัวค่ะ
บ้านใครไม่มีครัวบ้างไหมมีไหมฮะ
อพาร์ตเมนต์หนูอยู่อพาร์ตเมนต์ไม่มี
อ๋อคิดว่าไปกินเอาข้างบ้าน
ไปกินข้างบ้าน
นะบ้านไม่มีครัวจ้านะฮะปกติฝากท้องกับข้างบ้านตลอดนะฮะ
ค่ะ ถูกต้อง
ครัวอย่างที่น้องเป้ถามอาจารย์บอยเรื่องไฟน้ำกับไฟถ้าเกิดตั้งคู่กันอย่างนี้ดีไหมครับ ไม่ดีครับตั้งคู่กันจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะช็อตโอกาสที่มันจะ spark กันได้นะฮะควรจะตั้งเป็นตัว L
ให้มันเป็นตัว L
นะฮะ
ด้านข้าง
สมมุติว่าสมมติผมหัวแก๊สแล้วกันนะฮะหัวแก๊สหันอย่างนี้นะครับ
หนูอยู่ด้านนี้
ก๊อกน้ำอยู่อย่างนี้หันไปทางนี้นี่เขาเรียกว่าเป็นตัว L โอเคไหมครับอย่างนี้นะครับน้ำกับไฟเตาแก๊สกับเขาเรียกว่านะซิงค์ล้างมือนะฮะต้องเป็นตัว
ด้านนี้ ซิงค์
L นะฮะแล้วผมเจอบ่อยมากนะครับเจอบ่อยที่สุดแล้วเรื่องนี้นะครับผมบอกเลยว่าเสียหายถึงขนาดเลิกกันเลย
ค่ะ
สามีภรรยามีปัญหาเลิกนะฮะการเงินมีปัญหาแบบอย่างแรงเป็นหนี้อย่างสูง
ค่ะ
เขาเรียกว่าไฟซ้อนไฟ
ไฟซ้อนไฟยังไงคะอาจารย์
เคยได้ยินไหมฮะไฟซ้อนไฟ ไฟเดียวก็ร้อนจะตายอยู่แล้วอาจารย์ไฟซ้อนไฟไฟสุมทรวงมันยังไงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เจออย่างนี้สมัยก่อนเวลาเราซื้อเตาแก๊สนะฮะผมไม่พูดถึงเตาที่เรา built-in นะฮะเตาแก๊สเหมือนลัคกี้เฟรมจำได้ใช่ไหมครับจะมีเป็นโต๊ะ
ค่ะ
สมมุติเป็นโต๊ะมาวางปึ้งนะฮะเป็นเตาเรียบร้อยใช่ไหมครับใช้ได้ทันทีแล้วพออยู่มาวันหนึ่งอีแก๊สเนี่ยจุดไม่ติดละหัวเตาเสียอะไรแล้วก็เสียหมดใช้ไม่ได้ละ
ค่ะ ค่ะ
ทำไงครับซื้อใหม่ พอซื้อใหม่ปุ๊บเดี๋ยวนี้เตาเป็นแบบไหนฮะ เตาตั้งโต๊ะถูกไหมก็ซื้อตัวใหม่มาตั้งโต๊ะมาวางบนอีเตาเก่าปึ้ง
วาง ซ้อนลงไปเลย
ซ้อนไปเลยนะฮะแล้วก็ใช้ต่อไป
ค่ะ
สามีภรรยามีปัญหาเรื่องชู้สาวทันทีแล้วมีปัญหาเรื่องการเงินทันทีตรงนี้มีใครทำแบบนี้บ้างไหมครับประเภทที่เอาไฟซ้อนไฟกันอยู่
อืม บางคนเสียดายขาเตายังเก่ายังดีอยู่เลยเอาไปซื้อ
ไม่มี ผมเสียดายจริงๆเสียดาย ฮะหรืออีกกรณีหนึ่งพวก built-in
ค่ะ
นะฮะ built-in เนี่ยถามว่ามีหัวเตา